สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดคลองเตยนะครับอยู่ที่ตลาดหนึ่งนะ พามาดูกับข้าวนะครับ กับข้าวที่นี่ขายดีมากนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวหาเลือกกับข้าวไปกินก่อน กล่องเท่าไหร่ สี่สิบบาทเหรอ
หมูทอดก็สามสิบอันนี้ก็สาม
อ๋อสามสิบเหรอ
เอาไหน
เดี๋ยวดูก่อน
ครับ
ข้าวอะไรวะเนี่ยวะ อันนี้หมูทอดเหรอ
หมูทอดครับ
อ๋อเอาเอาเลย เท่าไหร่นะสามสิบเหรอ
สี่สิบ
อ๋อสี่สิบแล้ว ครับครับผมครับผม
มักกะโรนีมาวางก็เลยนะไปวางเลยมักกะโรนีอ่ะแก หมูข้าวหมูวางไปเลยลูก อาปาที่เส้นใหญ่ร้อนๆเลยเฮีย ของละสามสิบข้าวหมูทอดสามสิบกะเพราหมูเด้งก็สามสิบ อาปาที่เส้นใหญ่อร่อยนะจ๊ะอะไรลูกเฮีย ของละสามสิบจ้าสามสิบ
อ๋อวันนั้นเขาจะให้หนูขับรถไปนะ วันที่ไปรับปริญญาแล้วหนูบอกหนูไม่เอารถไปหรอก
เอาจะโทรหนึ่งบาท
ห่อละยี่สิบบาทเองเหรอ ห่อละยี่สิบบาทเองนะเนี่ย สักห่อเลย
รวมได้พี่ยี่สิบรวมได้ครับผม
อันนี้ไก่หรือเปล่าพี่
อันนี้คืนครับ
กึนไก่เนาะอ่ะอันนี้นะห่อหนึ่ง ยี่สิบบาทเอง ขายถูกนะพี่นะ
เดี๋ยวเล็กคืน
พี่พี่เข้ามาก่อนพี่เข้ามาก่อน
ครับ
โอ้ยี่สิบบาทนี่คุ้มเลยนะ ให้เยอะ
ครับ
เอาเดียวเดียวผมเอาเดียวนะ โอ้ใส่นี่เลยพี่ เอาได้ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยี่สิบบาทให้เยอะมากเลย ตรงนี้กับข้าวช่วงเช้าก็จะคึกคักมากนะครับคุณผู้ชม ช่วงเขาขายถึงถึงช่วงบ่ายเลยนะถึงช่วงช่วงเย็นเลยนะคุณผู้ชม เย็นก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ช่วงเช้านี่คึกคักมากนะครับตลาดตรงนี้ ตลาดกับข้าวตรงนี้ ตลาดหนึ่งตลาดหนึ่งคลองเตยนะครับ กับข้าวมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลย <laughs> กับข้าว ราดข้าวใส่กล่องมีสามสิบบาทสี่สิบบาท แกงแกงมีราคาสามสิบตักสามสิบตักห้าสิบนะครับ กับข้าวที่นี่
รักแม่นะ เดี๋ยวไปก่อนแม่
นู้นกล่องละสามสิบบาทเองทีนี้
ค่ะพี่
ผู้ขายราคาราคาใจดีมากเลยนะ
ใช่
กล่องละสามสิบบาทเองนะครับ
เอาใจลูกค้าสุดๆ ใจดีกว่าลุงตู่อีก
สุดๆนะ <laughs> ลุงลุงตู่ก็
สามสิบบาทจ้า
สามสิบบาทนะครับ ให้เยอะด้วยนะสามสิบบาท ปกติแล้วต้องปกติ
ขายให้หนูแล้วนะ
<laughs> แล้ว
สี่สามห้านะ
ปกติแต่แถวอื่น ถ้าถ้าแถวอื่นต้องมีสี่สิบห้าสิบเลยนะพี่การเลยเนี่ยเออ
ข้าวกล่องสามสิบบาทค่ะพี่
สามสิบบาทเองนะครับคุณผู้ชมร้านนี้ก็น่าสนใจนะ ข้าวกล่องสามสิบบาท ตลาดคลองเตยแถวนี้เขาเขาเขาขายกับข้าวราคาไม่แพงนะครับเนื่องจากว่าอยู่อยู่ อยู่ติดกับตลาดตลาดที่ที่ตลาดสดเขาก็เป็นตลาดสดที่ ของถูก ผักก็ถูกพวกหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ถือว่าราคาถูกมากเลยนะครับตลาดคลองเตยถ้าเปรียบเทียบกับตลาดอื่นๆในกรุงเทพนะครับ ก็ที่ผมไปเดินมาแล้วผม ก็มา จับจ่ายซื้อของตลาดคลองเตยผมก็มาซื้อเป็นประจำนะซื้อพวกปลาพวกหมูราคาไม่แพง ถ้าเปรียบเทียบกับตลาดอื่นนะ กับข้าวที่นี่ก็เลยราคาก็ถือว่า เป็นราคาที่ที่ดีมากเลย ตรงนี้ก็เป็นพวกของใช้ทั่วไปเลยนะครับ ว่างๆก็แวะมาซื้อนะคุณผู้ชมนะแต่ที่จอดรถอาจจะไม่ได้สะดวกเท่าไหร่นะ มันอยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดีเลย กับข้าวใส่บาตรก็มีนะครับเตรียมไว้ใส่บาตร อ่าเยอะเลยครับ มาที่นี่มีครบ มาที่นี่มีครบเลยครับ จะชอบอาหารสำเร็จรูปหรือว่า หรือว่าเป็นพวกของสดถ้าเป็นของสดก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะคุณผู้ชมนะ ตรงนี้เป็นตลาดหนึ่งพวกกับข้าวพวกเสื้อผ้าพวกอะไรเนี่ย ถ้าเป็นตลาดถ้าเป็นของสดก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ของถูกครับที่นี่ วันนี้วันนี้วันที่ สิบแปดวันวันเสาร์ที่สิบแปดมีนาคมสองห้าหกห้านะครับเดี๋ยวผมจะไป ไปหาหมอสักหน่อยไปหาหมอที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะเอารถมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้แล้วเลยแวะซื้อกับข้าวก่อนก็จะไปเจาะเลือดผมเป็นความดันไขมันในเลือดความดันสูงกับไขมันในเลือดสูง สิบแปดใช่สิบแปดเออสิบแปดมีนาคมสองห้าหกห้าตอนนี้เจ็ดโมงเช้าห้าสิบสามนาทีนะครับคุณผู้ชมนะ ตลาดหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นคุณผู้ชมตลาดหนึ่งนะครับถ้าเป็นตลาดสดคุณผู้ชมข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะ ข้ามไปนู่นเลย ตลาดคลองเตยนี่สด ถูก ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นฝั่งตลาดสด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติชมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ